เดินไปมันจะเป็นทางเลี้ยวแล้วเราก็ต้องไปป่าสุดแผ่นดินนะครับ
ครับ
ตามผมมาเลยครับ
เราต้องผจญภัยด้วยตัวเอง ถึงเราจะเหนื่อย
นี่ครับมิสเตอร์แม็กกำลังฟังเพลงอยู่นะครับ
โอ้
ซึ่ง เขาไม่รู้สึกอะไรเลยเรากำลังเดินลงเนินแบบเนินเป็นเนินที่ลาดชันมากนะครับ
โอ้ ครับ
ลาดชัน แล้วลงไปอีกประมาณ200-300 เมตรนะครับ ก็จะถึงทางเลี้ยว
อ้าว ช่างเจมส์ทำอะไรครับ
เดินไปนะครับ
วิ่งไหม
นี่ครับเดินลงเนินจะรู้สึก ว่าเราจะไม่สามารถหยุดเดินได้ถ้าเกิดเราหยุดเดินกระทันหัน หรือเราวิ่งไปแล้วเราหยุดเดินกระทันหันจะทำให้เราหกล้มได้นะครับ
ครับ
วงเหนื่อยด้วย
แล้วเราก็เหนื่อยครับซึ่งเรากำลังกินโค้กมาอิ่มอยู่
มันไม่ไหลเลยอะเรามึนตึ๊บเลยตอนนี้